เหมือนเมื่อกี้จะไม่ทันส่วนนี้กันเนาะ ก็คือส่วนรวมที่จอดรถแบบคิดแยกประเภทกับ ใส่พื้นที่จอดรถอาคารขนาดใหญ่ 1 หลักการ รวมที่จอดรถมันทำได้ 2 แบบเนาะ 1 คือ sum 2 ก็คือมานั่งบวกทีละอัน โดยที่ sum มันมีเงื่อนไขคือช่องเซลล์แต่ละเซลล์มันต้องอยู่ติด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 กัน มันถึงจะ sum ได้ แต่ดูจากรูปการแล้วที่เราต้องรวมคือ2บวก7บวก2บวก2บวก30บวก24บวก80บวก90เอ้ย69บวก12แล้วมันโดดไปบวก60ถ้าเป็นสายขี้เกียจอย่างครู ครูอาจจะ sum ตรงนี้ก่อน ก้อนนี้ sum ก้อนนี้ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาบวกก้อนนี้ เดี๋ยวใส่สีให้ sum ก้อนนี้ แล้วมาบวกกับก้อนนี้ จะได้ไม่มึน สูตรทำไงอ่ะ สูตรก็ตามนี้เลย เท่ากับ sum ก่อน sum ก้อนแรก วงเล็บแรกนะ จิ้ม 7 ลากไปจนถึง 12อ้าว เอาน้อง error ไปแล้ว 7 ลากไปถึง 12 12 ลากถึง 7 ก็ได้ วงเล็บปิด แล้วมันต้องบวกกับอีก 60 ใช่ไหม ก็ตามนั้นเลย พิมพ์ไปเลยบวก จิ้มช่อง 60 เท่ากับ เห็นปะ 286 ดูสูตรอีกทีนึง sum เลือกช่องนี่อะไร D 22 ยาวไปจนถึง M 22 ใช่ไหม ใส่วงเล็บเขาไว้ เพราะเขาคือก้อนแรกก่อน นี่เขาเป็นก้อนเดียวกัน แล้วค่อยไปบวก O 22 ก็คือช่อง 60 ช่องนี้ อันที่ 2 รวมที่จอดรถอาคารขนาดใหญ่คือเบอร์ 15 เบอร์ 15 อยู่ไหน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 เขาไม่ได้บวกช่อง 15 เราไม่ต้องไปรวม เอาแค่นี้ 226 ถึงแค่ 13 เมื่อกี้เผลอ เมื่อกี้เผลอ อันที่ 2 ก็คือเท่ากับไปเลย จิ้มช่อง 60 แค่นี้แหละ